AHA คืออะไรดีอย่างไรทำไมคุณหมอถึงแนะนำให้ใช้กันนะครับ ในคลิปนี้น้องโก้มารีวิวมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาพูดถึงเจ้าตัว AHA นั่นเองครับสำหรับ AHA นะครับหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรมันดีอย่างไรแล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้ด้วยหรอนะครับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาตอบคำถามจะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงจะมาแชร์สูตรในการเลือก AHA ให้เหมาะกับผิวอีกด้วย รวมถึงนะครับมีไอเทมเด็ดๆนะครับ3ไอเทมแนะนำให้ฟังสำหรับในคลิปนี้ด้วยครับเจ้าตัว AHA นะครับมันคืออะไรนะครับต้องบอกว่า AHA นะครับมันย่อมาจากคำว่า Alpha Hydroxy Acid ครับเป็นกรดชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถละลายได้ในน้ำครับคุณผู้ชมมีคุณสมบัติหลักๆแล้วนะครับนั่นคือการช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับให้ผิวของเราดูเรียบเนียนมากขึ้นให้ผิวดูสว่างดูกระจ่างใสลดเลือนพวกรอยสิวรอยดำจุดด่างดำรอยแผลเป็นต่างๆนะครับฝ้ากระเนี่ยจะค่อยๆจางลงได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับในความเข้มข้นที่มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆนะครับมันสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับให้ผิวดูอิ่มเด้งฟูลดเลือนพวกริ้วรอยเส้นเล็กๆเนี่ยให้ดูจางลงได้และหนำซ้ำนะครับเจ้าตัวนี้ยังสามารถทำให้พวกเซรั่มหรือว่าครีมต่างๆนะครับสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างลึกมากขึ้นแล้วก็ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประโยชน์ของเจ้าตัว AHA นะครับทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าทำไมคุณหมอผิวหนังหลายๆคนนะครับถึงแนะนำว่าผิวเรานะครับควรที่จะผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนด้วยเจ้าตัว AHA พวกนี้นั่นเองครับสำหรับ AHA นะครับวิธีการเลือกแบบง่ายๆนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้คุณผู้ชมเลือกหา product นะครับที่มีส่วนผสมของ AHA ที่บ่งบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นที่ชัดเจนครับแล้วเราจะเลือกกี่เปอร์เซ็นต์ดีล่ะนะครับน้องโก้อยากจะแนะนำว่าถ้าใครยังไม่เคยใช้ให้เริ่มต้นที่เปอร์เซ็นต์น้อยๆก่อนแต่ถ้าใครนะครับที่เคยใช้มาแล้วแล้วอยากจะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนนะครับแนะนำว่าให้เลือกเปอร์เซ็นต์ที่มีความเข้มข้นบ่งบอกว่า 5% ถึง 10% ขึ้นไปก็จะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการใช้ AHA แบบชัดเจนนั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูตัว AHA นะครับ product ที่น้องโก้หยิบยกมาให้ดูกันในคลิปนี้กันดีกว่านะครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจเหมาะกับใครบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า AHA เป็น glycolic แบบเข้มข้นสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับถึง 7% นะครับนั่นคือเจ้าตัว The Ordinary ตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า The Ordinary นะครับ Glycolic Acid 7% นะครับ Toning Solution นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีความเข้มข้นบ่งบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนถึง 7% นะครับฉะนั้นเจ้าตัวนี้นะครับจึงช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับให้ผิวของเรานะครับมีความเรียบเนียนมากขึ้นใครที่ผิวนะครับรู้สึกว่าไม่เรียบเนียนนะครับมีรอยสิวมีจุดด่างดำผิวหน้าดูหมองคล้ำนะครับแนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยนะครับหลังใช้ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวดูเรียบเนียนแล้วก็ดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แต่ข้อควรระวังสำหรับการใช้ตัวนี้นั่นคือใช้แล้วนะครับ ควรทากันแดดให้ดีแล้วก็ควรใช้เฉพาะในเวลาตอนกลางคืนเท่านั้นวันละ 1 ครั้งก็เพียงพอครับ ส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ
ส่วนอีกตัวเลือก
ตัวนี้ก็เป็นตำนานมากๆสำหรับโทนเนอร์ในการผลัดเซลล์ผิวเขาบอกว่าใช้แล้วหน้าใสหน้า glow มากๆเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเจ้าตัว Pixi ตัวนี้นั่นเองนะครับเขามีชื่อว่า Pixi Glow Tonic นั่นเองครับสำหรับตัวเลือกนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลือกที่เป็นโทนเนอร์เหมือนกับเจ้าตัว The Ordinary เลยนะครับแต่ตัวนี้จะมีความอ่อนโยนแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของเจ้าตัว Glycolic Acid น้อยกว่าอยู่ที่ 5% นั่นเองครับตัวนี้จะเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยปรับผิวนะครับให้มีความเรียบเนียน มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะครับเขาเคลมว่าช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมีความสว่าง มีความ glow กระจ่างใสนั่นเองนะครับตัวนี้จริงๆแล้วสามารถใช้ได้ทุกวันแค่คุณผู้ชมต้องทากันแดดดีมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะอ่อนโยนกว่านิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าเขาใส่ในเรื่องของการลดการระคายเคืองนู่นนี่นั่นมาด้วยนั่นเองครับพูดถึง item หรือ product ของต่างประเทศมาแล้วนะครับเรามาดูกันที่เซเว่นบ้านเรากันดีกว่านะครับร้านสะดวกซื้อบ้านเราก็มีของดีอยู่นะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจากมิตซูบินะครับเขามีชื่อว่า Mizumi นะครับ AHA BHA Acne Serum นั่นเองครับสำหรับเจ้า Mizumi นะครับซองสีชมพูแปร่นซองนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเขาใส่ AHA มาถึง 2% แล้วก็ BHA มาถึง 2% เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวนะครับแล้วก็จัดการพวกปัญหาสิวอุดตันสิวอักเสบลดการอักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นนะครับเจ้าตัว AHA 2% เนี่ยก็ยังสามารถลดเลือนในเรื่องของรอยสิวรอยดำรอยแผลสิวจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากๆอีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของสิวแล้วก็ยังเป็นสิวที่ไม่ได้หนักมากแล้วก็อยู่ในเรื่องของการที่แบบเพิ่งจะเริ่มใช้เจ้าพวก AHA BHA ยังไม่เคยลองใช้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็สามารถลองใช้ได้ครับและทั้งหมดนี้นะครับน้องโก้ก็มาสรุปให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ AHA นั่นเองนะครับรวมถึง product อื่นๆนะครับที่น้องโก้มาแนะนำมารีวิวให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย